สวัสดีครับ ขอยิงหุ่นยนต์ได้ไหมครับ
สวัสดีครับ
อะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
ขอยิงหุ่นยนต์ได้ไหมครับ
เอาเลย
ได้ครับ ผมจะกลับแล้วครับ
เอาเลย
ครับ
หุ่นหุ่นยนต์นี่ต้องเข้าไปแฮ็กข้างล่างให้มันพังป่ะครับ
ครับผม
มันถึงจะมา
<laughs> นุนุ search ต่อยมีไหมตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่คุยใคร
แฮ็กถึงห้อง G เลยป่ะครับ หรือว่าแค่ armory แค่อะไร
อะอะไรนะครับ เออเจออยู่นะครับ
อะไรนะครับ ขออีกรอบนึงนะครับ
แฮ็กแฮ็กถึงห้อง G เลยป่ะครับ
ไม่ครับ แค่หน้าประตูนี้ก็ได้ครับ
ครับ
แค่หน้าประตูนี้ก็ได้เหรอ อ๋อ โอเคครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
มาแล้วพี่
เอายัง
ปะ
อ่ะ
ขอดูขอดูหน่อยได้ไหมอยากเห็น
ยิงงั้นเลย
โอ้ คนเต็มเลย
<laughs> กูจะหลบใครก่อนเดี๋ยวเนี่ย
อืม
เราลำไหนวะ
ลำนี้ไม่ใช่เหรอพี่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ตั้งค่าไมค์ก่อนอื้อหือ
ได้ครับ เดี๋ยวรอไขควงผมก่อนนะครับ
มันวิ่งไปไหนวะเนี่ย
โอเคครับ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยเนาะ
เออ
วิ่งออโต้เหรอ
อืม
พี่ครับ ขอไขควงมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
โอเค หึ
รบกวนหน่อยครับ กลับกันยังพี่
กำลังกลับอ่ะให้ให้พี่เอาไปให้ใช่ไหมไขควงอ่ะ
อะไรนะครับ
ใช่ ผมอยู่บังเอ
นึกว่าไม่ได้คุยกับเรานะเนี่ย
เออนึก
ผมอยู่บัง
ก็ขังอยู่อะ
ผมอยู่บัง บี หนึ่ง ผมจะแฮกประตูอะ
บีหนึ่งเหรอ
เออ ไม่มีไขควง
ไอต้ามีปะไอ้หนูมีปะ
ไข่ควงในตัวไม่มีเลยพี่เปลี่ยนกระเป๋ามันไม่มีเลยเนี่ย อ้าวแย่ละพี่มีปะ
ไม่มีดิไปเอากระเป๋าให้เขาไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้ไขควงอะมี จุดบีหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ บัง บี หนึ่ง
โอ้โหไอสัตว์ไม่กล้าไปเลย จะชนกูไหมเนี่ยรถอะ
<laughs> มันไปทางนู้นพี่
มี เออ เดี๋ยวผมขอถามคนข้างๆก่อน ถามเขาดีเปล่าวะ
ถามดิบอกมีมี มีไขควงสักหนึ่งชาร์จไหมครับใครยิงอะไรวะ
มีไขควงธรรมดาสักหนึ่งชาร์จไหม
เขายิงเราหรือเปล่าพี่
อืมเราอะไรอ่ะ เราจะยิงปืนไงล่ะพี่ขับเครื่องบินอยู่
นี่ครับ
ปืนลูกซองยิง
ขอบคุณครับ
มีปะ
มีครับมี
เออเออ พี่ต้องกลับไปเอาที่บ้านนะ
เดี๋ยวลองกลับไปดูที่บ้านก่อนไหมพี่ไอ้ดาบ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้หรือจะเสี่ยง search เลยหรือยังไง
เฮ้ย search search เลยก็ได้นะพี่
ได้
อืมมันข้ามน้ำไปใช่ปะ
ไปครับเข้าไปครับเข้าไปครับ
ฮะ
หลบเลยครับหลบเลยครับ
อือฮึ
ระวังครับ dropship ครับตายนะครับพี่
ขึ้นไปครับขึ้นไปครับ
ตายห่านะครับพี่ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับพี่ตายห่านะครับ
ถ้าอยู่บังเกอร์ร้างเหรอ
ใช่
ว้าว ไม่มีคีย์การ์ด hack แม่งเลยใช่ปะ
ใช่
อืมตายิงหุ่นยนต์เนี่ย
ใช่
<laughs>
ได้มาถึงปุ๊บอ่ะเฮียบังเกอร์ธรรมดาอีกซวยเลยทีนี้ เวรแท้ๆหนูโดดลมโดดลมตรงนี้นะอย่าโดดลมทะเลนะ
เฮ้ย
ว่ายว่ายกลับไม่ได้นะกระเป๋ากระเป๋าจมนะ
<laughs>
ระวังนะครับหุ่นยนต์มันแม่นนะครับ
ครับผม
อยู่กี่คนน่ะนะ
อยู่กับ อีกสองคน
พี่จะให้ผมโดดแล้วบอกนะ ผมก็กะระยะไม่แม่นด้วย
โนะโนะ ลงเลย
โอเคครับ
ยูฮู
bye bye ว้า
อย่าลืมอย่าอย่า
วบิน
อย่าลืมปรับ
เฮ้ยมีคนขับรถออกไปด้วยมันเพิ่ง search ไปหรือเปล่า
อย่าลืมปรับอย่าลงไปลงไปบ้านเขานะ
โอ้โหเกือบชนรถมัน <laughs> มันคงงงแล้วไข่มันหล่นข้างๆดังตุ๊บ
อย่าลืมปรับนะ
ครับ
แปดแปดนัดล่วง
ครับเรียบร้อยครับ
ไอ้เหี้ยจะมาขับรถชนกูอีก
แล้วอันนี้ไปยิงต่อบังอื่นด้วยป่ะครับ หรือว่าต้องรอ cooldown อะไรไหม
ใจเย็นครับใจเย็นครับไอ้รถคันเมื่อกี้ใช่ไหมรถกระบะ
เออจะใช่จะมาชนพี่
เออไม่ต้องรอครับยิงต่อได้เลยครับสามารถ hack ได้เลยครับ
อ๋อ
ถ้าเจอบังเกอร์
อุ้ย
active
โอเคครับ
ครับยิงไหมครับเดี๋ยว
อ๋อโอเคครับ
เอาไหมครับ
ไม่ยิงนะครับ
อ่าครับ
ไม่ยิงครับ เอาเลยครับ
ก็มีเป้า
เอาไหมครับเอาท่อนๆนี้ไหมครับ
เดี๋ยวผมเปิดให้ปะครับ
เอ่อไม่ใช้เหรอครับ ถ้าไม่ใช้ขอ
มีเยอะแล้วครับ เอาเลยครับ
ขอบคุณมากครับเอาครับ
เอาครับ
<laughs> เอาครับ
ก็พาคานไปไหนแล้ววะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยเก็บไอ้นั่นให้ด้วยนะ ถ้าไอ้สี่เหลี่ยมอะไอ้ท่อไม่เอาเอาสี่เหลี่ยมมา
ขอบคุณมากๆครับ
วันนั้นส่งเควส
เพราะว่าส่วนใหญ่ไปยิงหุ่นได้แต่ไอ้ไอ้นั่นนะ sentry ไอ้คอห้าศูนย์
เรายิงหุ่นธรรมดาไงพี่อัน
ไอ หุ่นอะไรนะครับ
หุ่นธรรมดาครับ ไม่ใช่หุ่นนี้ ผมไม่รู้วิธีเรียกมัน
หุ่นวันเสาร์อะ
อ๋อ เออผมบอกจิกให้นะครับ วันเสาร์มันจะเป็นเราจะได้พวกพวก snipe อะครับ ถ้าเราอยากได้ปืนแบบเนี้ย ต้องยิงวันธรรมดาครับ ต้องเลขเอาครับ
อ๋อหน้าบังเกอร์ล้างก็ได้ได้ snipe เหมือนกันใช่ไหมฮะวันเสาร์
ปืนอะไรจากหุ่นยนต์นะเหรอ
อืมไอ้บองข้าวหลามไง
เฉเฉพาะวันเสาร์อะครับ มันจะได้ไอ้
อืม
snipe ครับ แต่ถ้ายิงวันปกติเราจะได้แบบเนี้ยครับ
เจอยังโน
อ๋อ
ใช่ครับ
อย่างพี่เมื่อกี้ไปผิดทาง
โอเคครับขอบคุณ
เบอร์จื้อ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
มากๆครับ
ครับ
จะไปรู้เราไม่ได้กิน
ซี
อะไรวะ บ้าแล้ว อะไรไม่ได้กินกูบอกว่าไม่ได้กินกูไม่กินมันปวดฟัน กูไม่กิน มั่วซั่วตัวเหล่งเนี่ยมึงเอาเนี่ยมึงหิวมึงหิวมึงไปกินข้าวไปมึงหิวอ่ะ เฮ้ย โอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ
วิ่งไปชนรถเขาอีกแล้ว
ไปไปอ่า เอ๊บ
อะไรวะ
ครับ
อ้าว ช่าง เท่าไหร่อ่ะเหลือสองชุดอ่ะ
อืมแล้วแต่พี่พี่จะขาย
ก็ขายไปที่สองชุดไปเลย
มีครับมีครับผมมามาเอา quest ครับไปไปส่งผมตรงประภาคารหน่อยได้ไหมครับ
ที่
ไอ้ข้างหน้าข้างหน้าเอาโพสต์เนี่ยครับข้างบนเอาโพสต์
อาวุธ ไอ้ปะปะขาย ใช้นิดนิวเยีย
ซ้ายซ้ายหน่อยครับ
โอ้ ยิ้ม
ผมมาเครื่องบินครับผมโดดลงมาเมื่อกี้
ไอต้าได้มา
อ่ามันจะไปเอ่อทางอีกทางหนึ่งครับ ครับผม
ได้มาร้านหนึ่งเลยยอ อีกห้าพัน กัด กลางมุ้งเออกลาง จริง
อ่าน่าจะซ้ายครับซ้าย <laughs> พากูไปไหนวะเนี่ยไอ้สัสอ่าตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับ
เดี๋ยวมาได้ยิน
อ๋อมามาข้ามฝั่งอ่ะผมผมไปเอาดาบแดงอะครับไอไอ quest ไอวันตรุษจีนนะครับครับขอบคุณมากครับ
ไม่ได้ทำเหรอวะ
ได้ ซี สอง บังเกอร์ธรรมดา
คือกูไม่น่าพูดเลย
กลับไปยิงใหม่ลืมดู
พรปาก
เขาถามผมไม่มีรถเหรอครับขอผมมาเครื่องบินครับผมโดดลงมาเมื่อกี้ <laughs> เขาหัวเราะกากเลยเขาก็งงว่าทำ quest อะไรตรงนี้ <laughs> ผมเดินอยู่กลางถนนไงเขาขับ เอ ที วี มาจะชนกันนะดิเมื่อกี้
แล้วมันหัก
ก็เลยขอโทษเขาไป
หักหลบแล้วคว่ำเลยนะ
<laughs> เขานึกว่าผมจะมาเอาโพสต์ไงเมื่อกี้นี้
นี้วันเที่ยวด้วยใช่
พี่อยู่บ้านแล้วพิมพ์พิมพ์บอกไอ้นั่นน่ะนะพี่จะซื้อเชอร์โนบิลอะผมกลับมายิงหุ่นยนต์ต่ออีกรอบ
เชอร์โนบิล
ได้ได้เอาโธ่เรียบร้อยเลย
อย่าบอกนะว่า
น้องไข่เน่าท้องอะดิโอ้ตาย
เอาโถ้
โอ อะไรวะไข่เน่าท้องซะแล้ว
โถโถโถ
<sighs>
เนี่ยพี่มันเป็นมีดธรรมดานี่แหละราชวงศ์ทั่งตรงเนี้ย
สีแดงแต่คือไอ้ตรงด้ามจับมันเป็นสีแดงไงที่เรา
อ่ะ
ที่เราใช้มันจะมีสีแดงสีดำแล้วก็สีเหลือง
อ๋อ
ที่เราใช้อยู่มันก็มันก็ราชวงศ์ถังเหมือนกันแต่ว่าไอ้ด้ามจับมันเป็นอีกสีหนึ่งไง
อ๋อ
เนี่ยเป็นสีแดง
โอเค
เอาถ้าได้อีกอันถ้าได้อีกอันเดี๋ยวกูจะไปเอาหอกโมกษัตริย์ละทีนี้มึงเจอกูแน่
เก็ตแล้ว อ่าเนี่ยผมได้แล้วตอนนี้ครบแล้วใช่ไหม
ใช่ครบแล้ว
ของผมอะนะโอเคครับเดี๋ยวผมแวะไปส่งเออเฮ้ยเรือหายลืมลืมลืม
ได้ อย่ากระโดดอย่ากระโดดลงมาเดี๋ยวจำอีกจะไปส่ง
<laughs>
quest แล้วเป็นงี้ทุกทีเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พาไปส่งเดี๋ยวพี่พาไปส่ง
อืม
จะไม่ปล่อยให้
เนี่ยมันบอกฉันรู้สึกค่อนข้างร้อนด้วยเนี่ย
ลงน้ำสิ
<laughs>
รอเลยแล้ว
อ่านี่พี่อยู่ตรงไหนนะ
พี่อยู่ตรง
ผมกำลังกลับไปประภาคาร
อ่าโนวิ่งมาตรงน้ำสองน้ำสองจะไปน้ำสามอ่ะ
นำสองจะไปนำสาม
ใช่
โอเคครับ
เส้นเหลืองเส้นที่เส้นเหลืองเส้นที่สองอ่ะ ถ้านับถ้านับลงมาจากอ่า อืมจะพูดยังไงถ้าถ้านับถ้านับมาจากเอาโพสอ่ะ
อืมครับ
อ่านั่นแหละอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันมันขึ้นง่ายเลยล่ะ
โอเคครับกำลังวิ่งไปรอสักครู่ครับ
เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวพี่แลนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แลนไอ้เครื่องบินให้โดดลง ลงแม่งกลางวงเลยปุ๊บ
<chuckles> พวกงงอีก
<laughs> ใครตกลงมา เมื่อกี้ก็โชว์แม่นเวทีแล้วถ้ามีคนมายืนนี่คือฮาเลยนะลูกลงมา
<chuckles> ลงรูเลย ลงไปจุกเลยเมื่อกี้นี้
แอดมินนั่งอ้าวคุณสัญจร <laughs> ทำอะไรล่วงไป
<chuckles> คอพับไปเลย
ผมใจร้อนครับผมต้องไปทำไปหลายอย่าง น้องผมต้องการความช่วยเหลืออยู่ครับตอนนี้ quest เขาก็จะมาซื้อโอวุ่นวายครับตอนนี้
วิ่ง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 แบบพี่ตูน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ปัดปัดธงไว้จะได้เห็นง่ายๆเห็นชัดๆโอ้ยน้องอะไรมึงอ่ะเนี่ย เหงาดิ อันเนี้ยเนาะเห็นปะฟ้าฟ้า
ฟ้าฟ้า
เออ
น่าจะต้องวิ่งไปอีกหน่อยหนึ่งนะพี่แป๊บหนึ่ง
ใช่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  วิ่งมาตามถนนเลย
ครับนี่กำลังจะถึงถนนแล้ว
พี่อยู่นำถ้าเอาจริงๆก็นำสองเฉียดเฉียดไปนำสามอ่ะ อะไรวะเนี่ย เบียร์เหี้ยอะไรเนี่ย
สมปองจ๋า มีเศษในบัญชีสามสิบไหม น้องจะเติมเน็ต
ควย
<chuckles>
ควย มีแต่ควยสัตว์
น้องไม่อยากให้ของน้องเป็น
<laughs> น้อง นิดนึงแหมน้องสาว
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหมอบแป๊บอากาศร้อน <chuckles> ถอดเสื้อแป๊บ <chuckles>
เดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อก
เดี๋ยวตาเลือกอีก
<laughs> พี่เดินไปกู้ศพอีก <laughs> ไม่เป็นไรพี่เดียอยู่
<chuckles>
ชอบกันจริงๆเลยนะไอ้พวกอินเดียเนี่ยชอบทำเฮลิคอปเตอร์เคลียร์ มันขึ้นไม่ได้เฮลิคอปเตอร์ ใช่คือว่าน่ะจุดจุดอยู่ตรงนั้นน่ะ วิ่งมาตามถนนเลยนุ
หึ
เราจะกลับบ้านน่ะ ถนนที่มันลากมาถนนที่ลากมาเส้นเส้นเหลืองที่ลากมา บี สี่ ไป บี สี่ ไป A
ใช่ใช่ก็ผมอยู่ถนนนั้นแหละพี่มันก็ไกลอยู่นะ <laughs> กำลังวิ่งไปพี่
ใช่ ใช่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 ค่อยไป
เส้นบนหรือเส้นล่าง
เส้นที่มันจะเทียบเส้นที่มันจะทาบมา เอ สี่ เลย
อ๋อโอเคเส้นล่างนะ
ใช่จะเห็นพี่เลยจะเห็นพี่ยืนรอๆอยู่เลยว่ามันลง
ครับอืม
ง่ายตรงนู้นตรง
ตอนนี้น่าจะใกล้แล้ว
ตรงบ้านไอ้นั่นมันก็หินเยอะชิบเป่งเลยมันลงรูไหนกันไม่รู้ว่ะไอ้บ้านกระดิ่งโชว์เก่าอ่ะ หินแม่งยังเยอะอ่ะเดี๋ยวปีกไปเกี่ยวแล้วงามไส้อีก โอ้คัน เฮ้ย
เป็นไงบ้างโอล่า พ่อค้ามาเชน
Easy เอ หนึ่ง
อีส อะไรอะไรนะ
ได้ เอ หนึ่ง
อืม
เอ หนึ่งด้วยเหรอ
เอหนึ่งบังเกอร์อ่ะเอ้ยบังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์นะใช่บังเกอร์ล้าง เอ สองกับ เอ ศูนย์นะบังเกอร์ธรรมดา เดี๋ยวพี่จะลองยิงอ่ะ แต่ว่ามันจะไอ้นี่หรือเปล่า มันลืมหรือเปล่า
เฮ้ยใครยิงปืนใครยิงปืน
พี่อะดิ <laughs> จะโดดอยู่เนี่ย เราวิ่งไปไหนแล้ววะอยู่ไหนแล้วนะ
ได้ยินแต่เสียง ไหนเดี๋ยวผมกำลังหันหาอยู่
ฟังกันดี
น่าจะอีกหน่อยหนึ่ง อ๋อเสียงอยู่ทางซ้ายเหรอ
ใช่ เลยเหรอวะ
ไหนพี่ยิงอีกทีสิ
รู้ส่วนมาดิ
อ๋ออยู่นู้นอยู่เสียงอยู่ทางนู้น
สักโป้งดิ มันไม่ใช่ฮือกันมาเลยล่ะ
<laughs>
มีเสียงอยู่ข้างหลังวะ อีกทีดิ เฮ้ย
<chuckles>
ไปเสียงไปทางซ้าย ไอ้เหี้ยหลอน
นี่ไงเจอแล้ว
โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองก็เสียงทางขวาไปทางซ้ายโอ้หันพั่วเลย ไป
อ๋อ นี่คือ Navigator แบบไอ้นี้
ใช่ใช่แต่ใช้จริงไม่ได้นะโดนเขาลอกหมด
<chuckles>
<chuckles>
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อย อัมสเตอร์ดัม นี่ อืมจะถึงอยู่แล้ว